Uncle Baker One ซ้าย 25 ลด 50 ยิงเพื่อหวังผล เปลี่ยน
ฟังนะ ผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผม ขอย้ำคำสั่งผม ปฏิบัติ
ทราบเปลี่ยน